ตำรวจสภ.ภูพิงราชนิเวศสกัดจับรถขนอาวุธสงครามเตรียมส่งขายชายแดนแม่ฮ่องสอนโดยได้มีการแถลงข่าวที่สถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พลตำรวจโทกฤษชาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าเผยการจับกุมผู้ต้องหาลักลอบค้าอาวุธปืนสงครามเตรียมส่งให้ชายแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอนจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาตำรวจสายตรวจสภ.ภูพิงราชนิเวศตั้งจุดตรวจบริเวณข่วงเกษตรอินทรีย์ถนนคันคลองชลประทานขาออกได้สังเกตเห็นรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนกรุงเทพมหานครท้ายกระบะมีกล่องขนาดใหญ่จึงขอตรวจค้น พบอาวุธปืนเล็กยาว เอ็ม สิบหก จำนวน สิบ กระบอกซองกระสุน สิบ ซองและเครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า สิบสี่ กระบอก พร้อมผู้ต้องหาสองรายเป็นชาวอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน รับสารภาพว่ารับจ้างขนอาวุธปืนจากด้านหลังโลตัสคำเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อนำไปส่งให้กับชนกลุ่มน้อย เค เอ็น ยู ที่บ้านแม่สามแลบตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทำมาแล้วสามครั้งได้รับค่าจ้างครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท จากนั้นได้ขยายผลและสามารถจับกุมผู้ต้องหาคนที่สามชาวอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตำบลป่าตันอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้นัดหมายส่งมอบอาวุธดังกล่าวที่โรงแรมแห่งนี้และจากการสอบสวนเพิ่มเติมทราบว่ามีรถยนต์ทะเบียนกรุงเทพมหานครอีกหนึ่งคันเป็นผู้นำอาวุธมาส่งให้ที่โรงแรมดังกล่าวก่อนจะหลบหนีมุ่งหน้าไปยังกรุงเทพมหานคร ชุดสืบสวนจึงได้ประสานเพื่อสกัดจับได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรได้ผู้ต้องหาคนที่สี่ชาวกรุงเทพมหานครพร้อมอาวุธปืนสั้นหนึ่งกระบอกเงินสดสองล้านบาทเสื้อเกราะกันกระสุนวิทยุสื่อสารและคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก จากการสอบถามผู้ต้องหาคนที่สี่ได้ให้การปฏิเสธและปิดบังข้อมูลเบื้องต้นสภ.กำแพงเพชรได้ดำเนินคดีตามกฎหมาย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าเปิดเผยว่าอาวุธปืนสงครามที่ยึดได้ไม่ใช่ของหน่วยงานราชการและไม่ใช่ของในประเทศไทยน่าจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านประกอบกับสถานการณ์การสู้รบตามแนวตะเข็บชายแดนระหว่างรัฐบาลทหารกับชนกลุ่มน้อยต่างๆที่ต้องการอาวุธสงครามในการต่อสู้จึงมีผู้หาช่องทางในการค้าอาวุธในช่วงสงคราม
อย่างเคสเนี้ยในส่วนของ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยเส้นทางการนำส่งมาจากกรุงเทพมหานครแต่ว่าคงจะหารวบรวมมาจากแนวตะเข็บชายแดนประเทศเพื่อนบ้านอื่นซึ่งสามารถหาอาวุธปืนยิงลูกระเบิดเนี่ยได้นะครับในส่วนของ เอ็ม สิบหก ก็ก็คงหาในพื้นที่ทางภาคเหนือนี่แหละมาประกอบ ประกอบกันนะครับในการ รับซื้อแล้วก็หัก กำไรแล้วก็ส่งไปให้ตามแนวชายแดนสั่งเคสเนี่ยส่งไปที่ แม่สามแลบที่ศพเมยที่แม่ฮ่องสอนฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ของกองพลน้อย ที่ห้านะครับซึ่งเขารับผิดชอบฝั่งนั้น
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้ายังกล่าวเพิ่มเติมว่าขณะนี้สืบทราบตัวผู้บงการและผู้สั่งการที่ให้เอาอาวุธปืนมาส่งแล้วโดยจะขยายผลตามจับกุมเพื่อมาดำเนินคดีต่อไป จังหวัดเชียงรายเปิดปฏิบัติการเชียงรายฟ้าใสจับกุมผู้ประกอบการร้านคาราโอเกะหลังพบมีพฤติกรรมเข้าข่ายค้ามนุษย์ นายกองรบกระทุ่มนัดป้องกันจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยนายรณรงค์พงษ์สวัสดิ์ ผู้บังคับกองร้อยกองอาสารักษาดินแดนกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดเชียงรายที่หนึ่งสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่จันและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบร้านแสงจันทร์คาเฟ่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายหลังจากได้รับการประสานจากอำเภอแม่จันว่าร้านดังกล่าวเปิดให้บริการโดยไม่ได้รับอนุญาตให้บริการเกินกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนดจำหน่ายสุราเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดและนำเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาให้บริการลูกค้าซึ่งอาจเข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์เจ้าหน้าที่ได้ส่งสายลับเข้าพิสูจน์ความผิดและเข้าตรวจสอบพบพนักงานหญิงบริการจำนวน สิบเอ็ด คนในจำนวนนี้มีบุคคลอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจำนวน สอง คนอายุต่ำสุด สิบห้า ปีพนักงานแคชเชียร์ หนึ่ง คนมีบุคคลแสดงตนเป็นผู้จัดการร้านจำนวน หนึ่ง คนซึ่งนำเอกสารใบประกอบกิจการวิดีทัศน์ใบอนุญาตจำหน่ายสุราหนังสือรับรองการแจ้งจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหารแต่ไม่มีใบอนุญาตสถานบริการมาแสดง ขณะเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบยังพบผู้มาใช้บริการอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีจำนวน เจ็ด คน โดยผู้ใช้บริการให้การว่าก่อนเข้าใช้บริการทางร้านไม่มีการตรวจสอบอายุหรือบัตรประจำตัวประชาชน เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหาตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนดยุยงส่งเสริมให้เด็กประพฤติตนไม่เหมาะสมจ้างแรงงานเด็กและจะประสานสหวิชาชีพเพื่อทำการคัดแยกเหยื่อผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ต่อไป ตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่เก็บพยานวัตถุที่เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงแรมดาราเทวีจังหวัดเชียงใหม่เร่งหาสาเหตุขณะที่ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นลอบวางเพลิง ตำรวจพิสูจน์หลักฐานนำโดยพันตำรวจเอกฐานันดรวิทยาวุฒิกุลรองผู้บังคับการพิสูจน์หลักฐานห้าได้แบบแปลนของแผนผังการก่อสร้างกลุ่มอาคารที่ถูกเพลิงไหม้โรงแรมดาราเทวีตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นำมาประกอบการค้นหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ และเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบภายในซากอาคารอย่างละเอียดเพื่อเก็บหลักฐานหาพยานวัตถุพร้อมนำโดรนบินสำรวจพื้นที่ด้านบนซึ่งเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ตัดประเด็นของการลอบวางเพลิงออกไป ผู้เห็นเหตุการณ์ชี้ว่าเห็นเพลิงลุกไหม้ขึ้นที่อาคารสปาชั้นสองฝั่งทิศใต้ ซึ่งผังอาคารแสดงถึงสภาพอาคารเจ็ดอาคารที่เชื่อมถึงกัน ทำให้เพลิงลุกลามไปได้อย่างรวดเร็ว ทางด้านผู้ดูแลเล่าว่าปกติอาคารดังกล่าวไม่มีคนอยู่และไม่มีไฟฟ้า มีเพียงไฟส่องสว่างจากภายนอกเข้าไปที่ตัวอาคาร ไม่ให้ดูมืดน่ากลัวเกินไปเท่านั้น ด้านเจ้าของโรงแรมดาราเทวีเปิดเผยว่าเสียดายความเป็นศิลปะและความเก่าแก่ที่สูญหายไปกับกองเพลิงยืนยันตัดประเด็นวางเพลิงเพื่อเอาประกันทิ้งไปได้เลย เนื่องจากว่าอาคารยังอยู่ระหว่างการฟื้นฟู ไม่ได้ทำประกันภัยเอาไว้
ทางเสียหายทางด้านจิตใจกับวัฒนธรรมมากกว่านะครับเพราะอาคารเหล่านี้เนี่ยมันเป็นอาคารที่มันสร้างขึ้นใหม่แทบจะไม่ได้ครับนะทางเสียหายทางธุรกิจเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเพราะมันเป็นพื้นที่เล็กๆส่วนเดียวนะครับโรงแรมนี่ใหญ่มากนะครับพื้นที่ตรงนี้มันแค่เสียหายแค่ส่วนสปาและเป็นส่วนสปาที่เป็นไม้นะแต่ที่ได้รับความเสียหายมากมันประเมินมูลค่าไม่ได้เห็นข่าวว่าเรามีการวางเพลิงเพื่อหวังเงินประกันเนี่ยต้องประกาศชัดๆว่าโรงแรมดาราเทวีโดยเฉพาะอาคารส่วนนี้นะครับนะไม่มีประกันนะครับ
ไม่ได้ทำประกันอัคคีภัยไว้
นะฮะ ไม่ได้ทำประกันครับ
ครับ
ครับเนื่องจากว่าเป็นอาคารไม้และเป็นอาคารที่ยังไม่ได้เปิดกิจการ
เรือนจำจังหวัดลำพูน ฝึกทักษะวิชาชีพการปลูกเมลอนในโรงเรือนให้แก่ผู้ต้องขัง เป็นแนวทางประกอบอาชีพหลังพ้นโทษ ที่เรือนจำชั่วคราวบ้านยู สังกัดเรือนจำจังหวัดลำพูน นายกำจรเดชอุดม ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยนายสรายุทธมหาไม้ ผู้อำนวยการส่วนพัฒนาผู้ต้องขัง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจเยี่ยมโครงการฝึกทักษะวิชาชีพการปลูกเมลอนในโรงเรือน ให้แก่ผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดลำพูน มีงานหลักคือเรือนจำใหญ่ ที่เรือนจำประจำจังหวัดลำพูน สำหรับคุมขังผู้ต้องขัง และทางเรือนจำชั่วคราว ซึ่งเน้นการควบคุมผู้ต้องขังที่มีความประพฤติดี เน้นการฝึกอาชีพ ซึ่งการปลูกเมลอนเป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ได้ดี และเรือนจำได้ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานภายนอกเพื่อมาให้ความรู้ โดยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สาม เพื่อเป็นแนวทางประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวหลังพ้นโทษ สายพันธุ์เมลอนที่ปลูกในโครงการคือ สายพันธุ์แคท หกเก้าเจ็ด และสายพันธุ์ปรินเซส ซึ่งเป็นการปลูกในโรงเรือน โดยผู้ที่สนใจสนับสนุนสินค้าทางการเกษตร ของเรือนจำชั่วคราวบ้านยู สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เรือนจำชั่วคราวบ้านยู หรือเรือนจำจังหวัดลำพูน ร้อนจริงร้อนจัง อุบลราชธานี อุณหภูมิสูงเฉียด สี่สิบ องศา สวนสัตว์อุบลราชธานีจัดเต็มกิจกรรมคลายร้อนให้สัตว์ป่า ลดความเครียด และบรรเทาอากาศที่ร้อนให้เย็นลง นายธนพ สิริปิยนาถ ผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานี นำเจ้าหน้าที่จัดกิจกรรมคลายร้อนให้กับสัตว์ป่า ที่จัดแสดงอยู่ภายในสวนสัตว์ โดยมีกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ ทั้งการพ่นน้ำเป็นฝนเทียม ไปยังต้นไม้และบริเวณโดยรอบ ส่วนจัดแสดงสัตว์ป่าชนิดต่างๆ อาทิ นกฟลามิงโก้ ละมั่ง กวาง และสิงโต เพื่อปรับสภาพแวดล้อมภายในและภายนอก ให้มีอุณหภูมิที่ลดลง และมีการเปิดสปริงเกอร์ตามจุดต่างๆ เพื่อคลายความร้อนให้กับสัตว์ อีกทั้งมีการเปิดน้ำตกให้มีน้ำไหล เพื่อปรับอุณหภูมิในพื้นที่ส่วนจัดแสดง และเติมน้ำลงไปยังบ่อ ให้สัตว์ต่างๆได้เล่นน้ำกันอย่างเพลิดเพลิน นอกจากนี้ยังได้มีการนำเนื้อสัตว์แช่แข็งให้เสือโคร่งและสิงโตกิน ในส่วนจัดแสดงลิงอุลังอุตังและเต่า ก็ได้มีการนำผักและผลไม้ อาทิ แครอท ฟักทอง และผักบุ้ง รวมถึงโยเกิร์ตมาแช่แข็งเป็นหวานเย็น ที่มีรสชาติหวานอร่อยให้กิน นอกจากนี้ในส่วนจัดแสดงเมียแคท ก็ได้มีการนำหนอนมาแช่แข็งให้กินเพื่อคลายร้อนอีกทางหนึ่ง สัตว์ต่างๆได้กินก็แสดงออกด้วยอาการที่ชื่นชอบเป็นอย่างมาก ช่วงหน้าร้อนแบบนี้สวนสัตว์อุบลราชธานีมีการดูแลสัตว์เป็นอย่างดี ซึ่งกิจกรรมคลายร้อนจะดำเนินการในทุกวันอย่างต่อเนื่อง แล้วกลับมาพบกับข่าวที่น่าสนใจได้ใหม่ คัดข่าวเด่น เฟ้นข่าวดี มีทุกวันกับ Marks in News